ไม่เป็นดาราก็รวย รวยพันล้านไม่ใส่แบรนด์เนม สวนผลไม้ญาญ่าที่บ้านเกิดนอร์เวย์ เป็นนางเอกซุปตาร์ขวัญใจหลายคน สำหรับญาญ่าลูกครึ่งเชื้อสายไทยนอร์เวย์ ชายของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ สำหรับญาญ่าแล้วความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ ใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงก็ยังทำได้ดี นอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เป็นที่ทราบดีว่าเธอคนนี้รักการออกกำลังกาย คนชื่นชมในการวางตัวและนิสัยที่น่ารัก แต่เราเชื่อว่าหลายคนอาจไม่รู้หลายๆสิ่งเกี่ยวกับตัวเธอ นอกจากเธอจะรวยระดับพันล้านแล้ว แต่เธอก็ยังทำตัวธรรมดา ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวือหวา อีกทั้งยังวางตัวดีเป็นที่ยอมรับของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี ญาญ่าใช้ชีวิตติดดินไม่ติดหรู เรียบง่ายชอบทำบุญสร้างโรงเรียนบนดอยจนหลายคนเห็นยังต้องอาย พ่อเป็นนักธุรกิจชื่อดังที่นอร์เวย์ ประเทศที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดในทั่วโลก พ่อไม่ได้ผลักดันให้ญาญ่าเข้าวงการถึงไม่เป็นดาราก็ยังรวยมาก บ้านที่พัทยาก็อยู่ในย่านที่ดี มีคอนโดที่สุขุมวิท มีเรือยอชต์ มีอสังหาริมทรัพย์และทั้งในนอร์เวย์และในไทย ไว้ในครอบครองอยู่พอสมควร เวลาว่างบินกลับบ้านที่ประเทศนอร์เวย์เนื่องจากคุณพ่อและพี่สาวใช้ชีวิตอยู่ที่นอร์เวย์เป็นส่วนใหญ่ ใช้วันหยุดให้คุ้มค่ามีความสุขอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ การกลับบ้านเกิดที่นอร์เวย์ของญาญ่า หลังบ้านที่นอร์เวย์ ซึ่งต้องบอกว่าธรรมชาติแบบสุดๆ เพราะเต็มไปด้วยทิวเขายาวปลูกต้นพลัมต้นเบอร์รี่ลูกดกมาก ญาญ่าพี่แคท พี่คนโตได้ซุ่มทำเซอร์ไพรส์ให้กับแม่ปลาด้วยการประมูลซื้อบ้านริมทะเลวิวสวยที่ประเทศนอร์เวย์เป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ เห็นแล้วต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหน้าตาดีทั้งบ้านสำหรับครอบครัวของนางเอกซุปตาร์ญาญ่า อุรัสยา